ภาพหลุดจากกองถ่าย ANDOR ซีรีส์ภาคต้น Rogue One: A Star Wars Story หนังตะลุง Hot News สำหรับใครที่เป็นแฟนๆ ของจักรวาลอันไกลโพ้นหรือจักรวาลของ Star Wars หลังจากที่มีการพัฒนาโครงการนี้มาถึง สาม ปีนะซีรีส์ภาคต้นของภาพยนตร์เรื่อง Rogue One ในชื่อของ ANDOR นะฮะได้เริ่มเข้าสู่การถ่ายทำและก็มีภาพเบื้องหลังการถ่ายทำจากปาปารัสซี่หลุดมาให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันครับซีรีส์เนี่ยมีดิเอโกลูน่านะกลับมารับบทเป็นสายลับแคสเซียนเอนดอร์สายลับของกองกำลังฝ่ายกบฏเพียงแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ครับจะเป็นเหตุการณ์ก่อนภาพยนตร์เรื่อง Rogue One นั่นเองเล่าเรื่องราวความเป็นมาของตัวละครสายลับที่ชื่อว่าแคสเซียนนะฮะก่อนที่จะไปเข้าร่วมกับกองกำลังพันธมิตรฝ่ายกบฏนะฮะว่าเขาไปเข้าร่วมกับกองกำลังพันธมิตรฝ่ายกบฏเนี่ยได้ยังไงนะฮะโดยซีรีส์ฮะได้มีชื่อว่า ANDOR นั่นเองนะใครที่เป็นแฟนๆของ Star Wars เนี่ยคงจะชอบภาพยนตร์เรื่อง Rogue One แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งตัวนี้เนี่ยออกมาเป็นแบบซีรีส์น่าจะเข้าฉายทางแพลตฟอร์มของ Disney Plus แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในจักรวาลอันไกลโพ้นหรือจักรวาลของ Star Wars เนี่ยได้มีการลงฉาย Mandalorian ใน Disney Plus ไปแล้วนะฮะภาพหลุดนะฮะจากกองถ่ายเนี่ยเป็นบริเวณเมืองชายฝั่งของสหราชอาณาจักรนะฮะให้เราได้เห็นแคสเซียนเนี่ยฮะในชุดของตัวละครในในจักรวาลของ Star Wars และก็ยังมีภาพของ Stormtrooper ของฝ่ายจักรวรรดิครับที่เป็นชุดสีครีมของหน่วยป้องกันชายฝั่งนะฮะคล้ายกับ Stormtrooper บนดาวสกราลิฟนะฮะ ANDOR เนี่ยนำทีมเข้าไปฉกผังของ Death Star ในช่วงไคลแม็กซ์ของภาพยนตร์นั่นเองนะฮะซึ่งซีรีส์เรื่อง ANDOR นะฮะมีกำหนดที่จะออกฉายทาง Disney Plus ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เองปีหน้านี้เองนะผมเป็นคนหนึ่งครับที่เป็นแฟนของ Star Wars และผมบอกได้เลยว่าถ้า Disney Plus เข้าที่ไทยเมื่อไหร่นะผมจะหามาดูเก็บตั้งแต่ Mandalorian ซีซั่นหนึ่งเลยนะฮะมาถึง ANDOR นี้เลยนะครับใครที่เป็นแฟนๆของจักรวาลอันไกลโพ้นใครที่เป็นแฟนๆของ Star Wars ผมบอกได้เลยว่า ANDOR เรื่องนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง May the Force be with you ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel